ไปดูปัญหาแท็กซี่กันก่อนนะครับ คนที่อยู่ในกรุงเทพจะเจอกับปัญหานี้ดีครับ ปัญหาที่เรียกแท็กซี่แล้วไม่ยอมกดมิเตอร์
ไม่รู้ทำไมเนอะแท็กซี่ถึงไม่ค่อยยอมกดมิเตอร์กันเนี่ย
เออ แล้วปัญหาหนักๆคือมักจะเจอเรียกไปสนามบิน หรือเรียกจากสนามบินมาที่โรงแรม
ค่ะ
นี่เป็นอีกหนึ่งเคสครับที่เกิดขึ้นนะครับ คือมีคนโพสต์เป็นคลิปบอกว่าเป็นการทะเลาะกันระหว่างผู้โดยสารที่เป็นผู้หญิงกับคนขับแท็กซี่
ฮะเขาจะเอาเก้าร้อยพอขึ้นรถแล้วเขาถึงบอก
โดยบอกว่าผู้หญิงท่านนี้เรียกแท็กซี่มาจากสนามบินดอนเมือง เพื่อที่จะมาสิมาส่งที่โรงแรม พอมาถึงปุ๊บขึ้นแท็กซี่ได้
ไม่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 ขึ้นรถแล้วค่ะกระเป๋าเต็มแล้ว
ปรากฏว่าแท็กซี่ไม่ยอมกดมิเตอร์ครับ
ขึ้นรถแล้วกระเป๋าเต็มแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ใช้วิธีการเหมา ระหว่างทางก็เรียกค่าโดยสารเนี่ยเพิ่มขึ้น พอมาถึงที่บอกว่าค่าโดยสารทั้งหมด เก้าร้อย บาท แต่ว่าผู้หญิงที่เป็นผู้โดยสารบอกว่าโอ้โหเก้าร้อยนี่มันแพงเกินไปนะ
กลัวมากอ่ะ
ค่ะ
ดูแล้วมันสูงมาก เธอยอมจ่ายแค่ ห้าร้อย บาทเท่านั้น
โอ้โหแล้วดูท่าทางคนขับแท็กซี่นี่โวยวายจะเอาเรื่องด้วยนะคะเห็นว่าจะไปทำร้ายผู้หญิงคนนี้ด้วยที่เป็นผู้โดยสาร
พี่ ของขึ้นรถหมดแล้วและหนูก็ไม่ทราบว่ารถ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 แท็กซี่ทุกคันความรู้หนูคิดว่ามันจะต้องมีมิเตอร์พอขึ้นรถออกรถมาแล้วพี่บอกว่า
ตามที่โพสต์เอาไว้นะฮะใน Facebook ของผู้โพสต์ที่ชื่อว่าเฟซมันบีนะฮะความยาวของคลิปเนี่ยประมาณสักสองนาทีด้วยกัน
นี่รถผมมาไม่มีมิเตอร์นะคะ ถ้าจะไปก็ต้องเก้าร้อย
แล้วก็บอกด้วยว่ามันมีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันที่บริเวณหน้าโรงแรม
เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะพี่ไม่ต้องโวยวายถ้าพี่ไม่พอใจเงินห้าร้อยจากดอนเมืองมาที่นี่
มีพนักงานโรงแรมมาช่วยเคลียร์นะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้เต็มๆกันหน่อยฮะว่าบรรยากาศที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันหนักหนาขนาดไหน
เราโทรได้ให้ตำรวจมาจัดการนะคะ พี่ของขึ้นรถหมดแล้วและหนูก็ไม่ทราบว่ารถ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 แท็กซี่ทุกคันความรู้หนูคิดว่ามันจะต้องมีมิเตอร์พอขึ้นรถออกรถมาแล้วพี่บอกว่านี่รถผมมาไม่มีมิเตอร์นะครับ ถ้าจะไปก็ต้องเก้าร้อยเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะพี่ไม่ต้องโวยวายถ้าพี่ไม่พอใจเงินห้าร้อยจากดอนเมืองมาที่นี่ เราโทรได้ให้ตำรวจมาจัดการนะคะ
เออเออก็แปลกนะถ้าเกิดตามที่ท่านผู้หญิงเมื่อสักครู่นี้บอกบอกว่า
เขาจะเก้าร้อยพอขึ้นรถแล้วเขาถึงบอก
รถแท็กซี่คันนี้ไม่มีมิเตอร์ แล้วมันจะเป็นแท็กซี่ได้ยังไง
คือเขาบอกว่าโอเคในเมื่อคุณไม่กดมิเตอร์เขาก็ยอมนะยอมจ่ายให้ห้าร้อยจริงๆเขาไม่ต้องจ่ายก็ได้นะคุณนัทเพราะว่า
ไม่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 ขึ้นรถแล้วค่ะ แล้ว ขึ้นรถแล้วกระเป๋า
เออ
คือตามกฎหมายแล้วคุณเป็นคนขับรถแท็กซี่คุณต้องกดมิเตอร์สิอย่างนี้มันเอาเปรียบผู้โดยสารน่ะ
จริงๆแล้วถ้าเกิดเป็นตามที่เขาโพสต์เอาไว้แบบนี้จริงๆนะฮะคงต้องให้ตำรวจมาเคลียร์กัน
ค่ะ
คือพนักงานโรงแรมพยายามจะเจรจาให้คือจาก เก้าร้อยแท็กซี่บอกว่าเอางี้กัน เจ็ดร้อย ก็ได้ แต่ว่าผู้หญิงที่เป็นผู้โดยสารบอกว่าไม่ได้
พี่
ให้แค่ ห้าร้อย
ของขึ้นรถหมดแล้วและหนูก็ไม่ทราบว่ารถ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 
ถ้าไม่พอใจก็เดี๋ยวเคลียร์กับตำรวจอีกทีละกัน
ค่ะท่านอธิบดีกรมขนส่งคะคงจะได้เห็นคลิปแล้วนะเดี๋ยว
แท็กซี่ทุกคัน หนูคิดว่ามันจะต้องมี
เออ
ต
มิเตอร์พอ้ขึ้นรถออกรถมาแล้วพี่บอกว่า
องลงโทษนะแบบนี้ไม่งั้นจะไปทำกับคนอื่นเขาต่อเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็มีคลิปหนึ่งที่ผู้บริหารมาจากสวิต
นี่รถผมมันไม่มีมิเตอร์นะครับ ถ้าจะไปก็ต้องเก้าร้อย
ครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะพี่ไม่ต้องโวยวายถ้าพี่ไม่พอใจเงินห้า
จ่ายเงินไปหกพันคุณนัทตอนนั้นน่ะ
โอ้โหอันนี้หนักอันนู้นหนักกว่านะฮะ
ร้อยจากดอนเมืองมาที่นี่
ค่ะ
และอันนี้มาเจอด้วยต้องไปตรวจเช็คกันหน่อยว่าทำไมถึงไม่มีมิเตอร์นะครับตามที่คนขับแท็กซี่เมื่อสักครู่นี้พูดถึงมาแล้วก็ผู้โดยสารก็อ้างถึงในคลิปนะครับ
เราโทรได้ให้ตำรวจมาจัดการนะคะ พูดจากับเทพแน่ได้เลิศอ่ะ
ค่ะ